คุณสมใจถามเข้ามาว่า หุ้น MINT ราคาลงมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าลงทุนไหมครับ ต้องบอกงี้นะครับว่าการที่หุ้นลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคนะเราจะมองว่าเฮ้ยหุ้นมันลงมาเยอะนะแต่ผมจะบอกงี้นะให้เป็นเคล็ดลับอันนี้ให้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับว่า เวลาหุ้นลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมักไม่ค่อยจบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะลงมาถึงระดับหนึ่งแล้วก็เด้งขึ้นไป นะแต่หุ้นเวลามันลงจบรอบใหญ่ๆนะครับมันจะลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะ จริงๆลองไป track record ดูได้เลยนะครับหุ้นทุกตัวนะครับลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกมีแค่ ซี พี Oil มันที่ผมเคยเห็นว่ามันลงมาไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาตอนที่มันเกิดวิกฤต นอกนั้นนะไม่ว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนแม้ว่าจะเป็นปตท.หรือจะเป็นหุ้นแบงก์หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มักลงมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอดสุดนะจากยอดสุดของมันนะอันนี้เราต้องเปิดกราฟดูนะครับซึ่งถามว่าวันนี้ MINT ลงมาขนาดนี้น่าสนใจในการลงทุนไหมต้องบอกว่าเริ่มน่าสนใจแต่ถามว่าจังหวะนี้เราควรเข้าไปลงทุนเลยไหมผมก็มองว่า ยัง ยังไม่ต้องรีบร้อนนะยังไม่ต้องรีบร้อนในการที่จะเข้าไปลงทุนขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมก็มองว่ามันเจ๋งอะนะมันเป็นหุ้นที่เกรด A เจ็บเจ๋งๆดีๆเลยนะครับแต่ว่าก็รอก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับ